คลิปนี้จะว่ากันเรื่องของฮอร์โมนใจฟูนะคะ โดปามีนใจฟูค่ะ อืม มันคืออะไร ทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทุกคนเกิดมาต้องการที่จะมีความสุขค่ะ อืม ใครๆก็อยากมีความสุข นี่ความสุขมันมีทั้งความสุข อย่างที่ครูบอกไง ความสุขสีขาว ความสุขสีดำ ความสุขสีขาวคือความสุขที่มันเป็นความสุข เอ่อ ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ครอบครัวอบอุ่น เอ่อ มีความรักนะคะ เอ่อ มีความบริสุทธิ์นะ พัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ และความสุขสีดำ ความสุขสีดำ มันเป็นยังไง ความสุขแต่เป็นสีดำ ก็คือความสุขชนิดที่เป็นอบายมุข อบายภูมิ เอ่อ อ่า เขาเรียกนะ อโคจร นะคะ เช่น ความสุขสีดำคืออะไร กินเหล้าแล้วมีความสุข อ่า ใช้ยาเสพติดแล้วมีความสุข อ่า เอ่อ ไปเที่ยวสถานที่ เอ่อ เรียกว่าอโคจรแล้วมีความสุข หรือว่าใช้ยาเสพ อ่ะ ไม่ใช่ เสพติดเรื่องนะคะ ทางเพศ เอ่อ ไปมีชู้ ไปคบชู้ ไปเปิดห้อง ไปเปิดเนี่ย นึกภาพออกมา ไปเปิดโรงแรมอย่างนั้นน่ะ อันนั้นคือความสุขสีดำ เป็นความสุขที่ดูเหมือนจะมีความสุข แต่ว่าไปทำลายครอบครัวตัวเอง ทำลายชื่อเสียง ทำลาย เอ่อ ชื่อเสียงเกียรติยศความน่าเชื่อถือ กลายเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อลูกต่อเมีย อันนั้นน่ะคือความสุขสีดำนะคะ อันนี้ อ้าว มันสีดำแล้วทำไมยังทำ เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจเรื่องความสุขจริงๆนะ ความสุขเป็นเรื่องที่ต้องทำ ทำความเข้าใจที่ครูบอกนะว่าตอนนี้ Harvard นะคะ อ่า มหาลัย Harvard ที่อเมริกาเนี่ย เขาเปิดคณะความสุขขึ้นมาด้วย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คนชอบคิดว่าความสุขต้องเรียนด้วยเหรอ ความสุขมันน่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ หากอยากมีความสุขก็ใช้ตังค์ดิ อยากมีความสุขก็ไปกินชาบู อยากมีความสุขก็ไปดูคอนเสิร์ต อยากมีความสุขก็ไปเที่ยวต่างประเทศ อยากมีความสุขก็ไปทะเลไปน้ำตก เราคิดว่าความสุขใช้เงินซื้อได้ จริงๆ ถ้าเราคิดว่าความสุขใช้เงินซื้อได้ เราจะใช้เงินซื้อความสุขจนกระทั่งเราหมดเงิน พอเราหมดเงินแล้วหมดอะไร หมดความสุข ก็เพราะว่าความสุขเราเอาเงินซื้อไง พอเศรษฐกิจไม่ดี พอเจอโควิด สิบเก้า พอเจอวิกฤตต้มยำกุ้ง ไม่ว่าจะวิกฤตอะไรที่เข้ามาในชีวิตปั๊บ ความสุขหายไหม หายดิ เพราะอะไร เพราะความสุขเราไปผูกกับเงิน เออ ซื้อไอ้โน่น ซื้อไอ้นี่ ซื้อช็อปโน่นช็อปนี่ เปย์ผู้ยงผู้หญิง นั่นคือความสุขที่ใช้เงินเยอะมาก และเราเข้าใจไปเองว่าเป็นความสุข ตรงนั้นมันเป็นโดปามีน มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ความโดปามีนเป็นความสุขแบบผู้ชนะ ความสุขแบบได้อะไรมาบางอย่าง ความสุขแบบ เอ่อ ลิงโลด อืม นะคะ หรือบางคนจะเป็น เอ่อ โดปามีนเป็นความสุขแบบชนิดประสบความสำเร็จ เช่นอะไรบ้าง จากที่เป็นตำรวจชั้นผู้น้อย อ่า ไล่ขึ้นมาตำแหน่งใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนกระทั่งได้เป็นนาย นายแบบตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เป็นคนมี มีสี มียศถาบรรดาศักดิ์ อันนั้นก็จะเป็นความสุขโดปามีนเหมือนกัน ซึ่งความสุขโดปามีนแบบเนี้ย เป็นความสุขที่ว่ามันทำให้เราลิงโลด มันทำให้เรารู้สึกว่าเราสำคัญตัว และความสุขแบบเนี้ย มันจะหายไปเมื่อหัวโขนหายไป ครูเจอหลายคนที่เป็นคนไข้จิตเวช คนไข้ซึมเศร้า เอ่อ เพราะเขาเคยเป็น ผู้อะไรนะ ผู้บริหารป่ะ เออ เป็นผู้บริหาร เป็นราชการระดับสูง เป็นแบบไปไหนมาไหนคนเรียกท่าน เรียกท่านคนพี่นอกพี่เทา แต่พอเกษียณอายุราชการปั๊บกลายเป็นตาแก่คนหนึ่ง เป็นลุง เป็นป้าแก่ๆ ไม่มีใครสนใจ เออ ไม่มีใครมาพี่นอกพี่เทา ไม่มีลูกน้องมาเดินตาม ไม่มีใครเรียกท่าน ไม่มี พอถึงตอนนั้นปั๊บทำใจไม่ได้ หลายคนที่เกษียณอายุราชการนะ จากคนที่เคยเป็นใหญ่เป็นโตเนี่ย สุดท้ายมักจะจบมันที่โรคซึมเศร้า เพราะอะไร เพราะเขา เขารู้สึกว่าเขาสูญเสีย จริงๆเขาไม่ได้สูญเสียอะไรหรอก เขาสูญเสียสิ่งที่เขาไม่เคยมีตั้งแต่แรก เขาคิดว่ามันสูญเสียหมอก เหมือนภาพลวงตา ตำแหน่งพวกนี้มันเป็นของชั่วคราว สมบัติผลัดกันชม เดี๋ยวคนนี้เป็นผอ.กี่ปีไม่เท่าไหร่ คนนี้ก็ขึ้นมาแทน ไอ้คนนี้ก็ตกลงไปนะคะ ความสุขแบบเนี้ย มันเป็นความสุขโดปามีน ความสุขฉาบฉวย ความสุขนอกบ้าน ที่ครูเคยย้ำเสมอว่าคนที่ฉลาดเนี่ย จะเอาความสุขไว้ในบ้าน จะถมดินในที่ของคน ที่ตัวเองไม่ใช่ที่คนอื่น คนที่ไม่ฉลาดมากนัก จะเอาความสุขไว้นอกบ้าน อืม ไปทำให้คนอื่นพอใจ เอาลูกน้องไปเลี้ยงนะ ลูกน้องไปเลี้ยงเหล้า เลี้ยงโน่นเลี้ยงนี่นะ อืม ซึ่งคนเหล่านี้วันหน้าเป็นใครก็ไม่รู้ เขาไม่รู้จักเรา เวลาเราไม่มีตังค์ เขาไม่ เขาไม่มารู้จักเราเลย เราบางทีเอาเงินเป็นหมื่น เป็นนะ เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นยกปิดร้านอาหารเลี้ยงคนนั้นเลี้ยงคนนี้ฉลอง แต่ไม่สนใจลูกเมีย อันนี้คือคนไม่ฉลาด เอ่อ คนที่ฉลาดมากกว่านั้นคือคนที่มีความสุขในบ้าน แต่คนที่ฉลาดที่สุดคือสร้างความสุขไว้ในตัวเอง ไว้ในตัวเองคืออยู่ในบ้านก็มีความสุขในบ้าน ไปข้างนอกก็มีความสุขข้างนอก อยู่ที่ไหนก็มีความสุข มีลูกมีเมียก็มีความสุข อยู่คนเดียวก็มีความสุข ตรงนี้แหละ โดยเฉพาะคุณผู้หญิง ครูฝากไว้นะ คุณผู้หญิงมนุษย์แม่ทั้งหลายเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องนี้ คือผู้ชายจะไปมีความสุขนอกบ้านใช่ป่ะ แต่ภรรยาหรือผู้หญิงเนี่ยจะมีความสุขผูกไว้กับบ้าน แต่ไม่ได้ผูกไว้กับตัวเอง นึกออกไหม คือไม่สามารถผลิตหรือสร้างความสุขได้ด้วยตัวเอง แล้วมันแปลว่าไงครู บางคนครูเคยไปบรรยายแล้วบางคนงง ครูหมายความว่าไง หมายความว่าผู้หญิงเนี่ยจะผูกความสุขไว้กับขาของลูกและสามี จริง อันนี้ครูพูดแบบเหมือนประชดก็จริงอะ แต่ว่าให้เห็นภาพชัด คุณเอาความสุขไปผูกไว้กับเขา เขาเดินไปไหนความสุขคุณก็ไปด้วย ตัวคุณไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างมีความสุข ภรรยาหลายคน มนุษย์แม่หลายคนเป็นแบบนั้นค่ะ เออ นะคะ ตอนเด็กๆครูจำได้ เคยเห็นเด็ก เด็กที่เขาคลานไปคลานมาไหม สมัยก่อนนะ บ้านครูน้องครูก็ใส่ มันเป็นกระดิ่งข้อเท้า เอ่อ กระดิ่งเป็นแบบทำด้วยทองด้วยเงินนะ เออ ใส่เพื่ออะไรรู้ป่ะ เวลาเด็กคลานไปไหนมันจะได้รู้ไง เพราะว่าเวลาหันหลังให้เดี๋ยวเด็กตกน้ำตกท่าไปด้วย มันจะมีเสียงกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง อ่ะเดินไปไหนก็จะรู้ว่ากรุ้งกริ้งกริ้งเงี้ย อันนี้ ผู้หญิงหลายคนที่เป็นมนุษย์แม่เนี่ย ก็เอาความสุขเนี่ยผูกไว้กับข้อเท้าลูกกับสามี คือถ้าสามีกับลูกกลับบ้านมามีความสุข อ่า เอ่อ พอลูกไม่กลับบ้านไม่มีความสุข ลูกแต่งงานลูกออกไปอยู่ข้างนอกก็เป็นอะไร empty nest syndrome คือเป็นโรคร้างๆนะคะ ลูกไปติดเพื่อน ลูกไปมีแฟน อ้าว ฉันไม่มีความสุขแล้ว เพราะว่าไม่ได้สร้างความสุขไว้กับตัวเอง ติดลูก ติดสามี พอสามีนอกใจ สามีไม่ซื่อสัตย์ สามีไปมีคนอื่น ไม่มีความสุขแล้ว โอเค ครูยอมรับว่าการที่สามีนอกใจย่อมไม่มีความสุข ย่อมไม่มีความสุข ย่อมโกรธแน่นอนสิ ใครนอกใจ ใครสวมเขา ใครจะไม่มีความสุข เพียงแต่ว่ามันควรจะเป็นช่วงแรกเท่านั้น ช่วงแรกคืออะไร พอรู้ว่าเขานอกใจปั๊บ หย่าเลยค่ะ ถ้าคนที่ผู้หญิงที่รักษาศักดิ์ศรี เอ่อ ไม่ใช้สามีร่วมกับคนอื่น มีอยู่สองอย่าง ถ้าเขาไม่เลิกกับผู้หญิงที่เป็นมือที่สามนะคะ ถ้าเขาเลิกกับมือที่สามแล้ว แล้วเขามาขอโอกาสเรา เราอาจจะให้โอกาส แต่หนเดียวเท่านั้นนะ หนเดียวเท่านั้น อย่าให้มีอีก ถ้ามีอีกนะคุณไม่ แสดงว่าเขาไม่ อะไรนะ คบไม่ได้แล้ว อืม เขาไม่ซื่อสัตย์จริงๆแล้วนะ แล้วเราก็จะไม่รื้อฟื้น อ่ะ สมมตินะ หนเดียว แต่ทีนี้บางคนเนี่ย พอสามีนอกใจ เออ เลิกไปแล้ว หย่าไปแล้ว หรือเขามีสองบ้าน ตัวเองก็นั่งอยู่ จมอยู่กับกองทุกข์ เพราะว่าความสุขอยู่กับสามี พอไม่มีสามี สามีไปมีใจให้คนอื่น ตัวเองไม่มีความสุขแล้ว เอาความสุขผูกไว้กับข้อเท้าเขา พอเขาไม่กลับบ้าน เขาไปอยู่กับเมียน้อย ตัวเองก็นั่งอยู่กับ เอ่อ ไฟที่มันเผาตัวเองอยู่ โกรธสามี โกรธเมียน้อย โกรธตัวเอง โกรธสามี โกรธเมียน้อย โกรธตัวเอง โกรธสามี โกรธ มันวนอยู่อย่างเงี้ย วนอยู่อย่างเงี้ย อันเนี้ยคือหาความสุขได้ด้วยตัวเองไม่ได้ บางคนเขาดีหน่อยค่ะ ถ้าที่มาบำบัดเนี่ย คือรู้แล้วว่าสามีนอกใจ รู้แล้วว่าสามีคบไม่ได้ รู้ความจริงแล้วว่าคนคนนี้คบไม่ได้ คนคนนี้ไม่ซื่อสัตย์ คนคนนี้นอกใจ เพราะฉะนั้นเสียใจให้พอ ส่วนใหญ่ครูจะบอกให้เสียใจให้ร้องไห้ค่ะ อืม ทำไมต้องให้ร้องไห้ ทำไมครูไม่ให้หนูอดทนล่ะคะ เออ ร้องไห้ดีเหรอคะ ดีค่ะ มันต้องเคลียร์ไง คือการร้องไห้เป็นการกวาด คุณเคยเห็นไหม ปีอะไร ไอ้ปีใหม่จีนน่ะ ตรุษจีนน่ะ เออ จะต้องมีการล้างบ้าน ล้างทำความสะอาด ล้างซวย ล้างอะไรออกไป ในเมื่อเรารู้ว่าสามีเราเป็นคนที่มักมาก เขาไปนอนกับคนอื่น สกปรกค่ะ เราจะใช้ไม่ใช้สามีร่วมกับคนอื่น สกปรกค่ะ ล้างออกไป เราใช้น้ำ เอ่อ ไม่ให้เขาเข้าบ้านและไม่ไปยุ่งอะไรกับเขาอีก เพราะเดี๋ยวจะติดต่อ ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ เราไม่ให้ยุ่งกับเขาอีก เราจะหย่าทางกฎหมายหรือจะหย่าทางใจนะ บางคนหย่าทางกฎหมายไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ หนึ่ง เพื่อลูก เพื่อสมบัติของลูก เพื่อทรัพย์สินที่สร้างด้วยกันมา ทำธุรกิจด้วยกันมา แต่อย่างน้อยก็ต้องหย่าทางใจ มาสะกดจิตหย่าทางใจ ก็คือไม่รักเขาอีกแล้ว ไม่รักแต่อยู่ด้วยกันตามหน้าที่ อันนี้ของจริงนะ ผู้ชายมักจะพูดว่าอยู่ตามหน้าที่เพื่อหลอกให้ผู้ ให้ ให้ ให้เมียน้อยยอมให้นอนด้วย อ่า ให้ ให้กินฟรีอ่ะ นึกออกไหม ผู้ชายบางคนจะพูดจาโกหกอะไรตลบตะแลงไงก็ได้ขอให้ผู้หญิงนะให้เขานอนด้วยฟรี ของฟรี มันเหมือนกับคุณมีอะไรมาให้คุณชิมฟรีๆนะ แล้วบอกคุณให้คุณพูดว่าอร่อย คุณก็ต้องพูดว่าอร่อย ถูกป่ะ เออ บางทีสินค้าแจกฟรีเห็นไหม อ่ะ ให้คุณสัมภาษณ์นิดนึงนะ คุณตอบ คุณตอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วให้ของคุณฟรีนะ บางทีคุณก็จะแบบพูดในสิ่งที่มันคุณไม่ได้คิด เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ชายบอกว่า เออ ทนเพื่อลูกเพื่อเมีย เพื่อจะนอนกับเมียน้อย เพื่อให้ผู้หญิงที่ไม่ฉลาดเนี่ย หลอกให้กินฟรี เขาก็จะพูดได้ แต่ถ้ามาสะกดจิตกับครู คุณบอกว่าคุณอยู่เพื่อลูก อันนั้นคืออยู่เพื่อลูกจริงๆ เพราะว่าคุณจะไม่รักเขาอีกเลย อยู่แบบไม่ได้รัก แต่ไม่ได้เกลียดด้วยนะ อืม ที่ครูให้สะกดจิตนี่คือไม่ได้ให้เกลียด คุณจะเห็นเขาแล้วคุณรู้สึกเฉยๆ เห็นเหมือนเป็นเพื่อนมนุษย์ เป็นเพื่อนข้างบ้าน หรือเป็นเพื่อน เอ่อ เป็นคนที่อยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันในฐานะสมาชิกในครอบครัว คุณจะไม่รักเขา ทำไมคุณถึงได้ทำแบบนั้น เพราะคนที่ไม่ซื่อสัตย์ คนที่เจ้าชู้นะ คนที่กมลสันดานเป็นแบบเนี้ย ถ้าคุณรักคุณเจ็บไง ถ้ารักก็จะเจ็บ เพราะฉะนั้นจะต้องไม่รักนะคะ แล้วก็พอไม่รักแล้วยังไง แยกใจออกมา แล้วหาความสุขด้วยตัวเอง คือความสุขโดปามีน แล้วทีนี้ผู้หญิงหลายคนก็จะเข้าใจโดปามีนผิดเหมือนกัน ผู้ชายจะมีโดปามีนของผู้ชายคืออะไร ประสบความสำเร็จในชีวิต เอ่อ ไล่ล่า อ่า ไปมีเมียน้อยเนาะ มี มีเรื่องไปมีสุขนอกบ้าน โดปามีนที่ผู้หญิงหลายคนมีก็คืออะไร ช้อปปิ้ง เออ เพราะฉะนั้นบางคนก็จะเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะเห็นไหม ความสุขสีดำจะเป็นความสุขที่ก่อปัญหาตามมา ช้อปปิ้งออนไลน์สั่ง สั่งกล่องแล้วกล่องเล่าอีกกล่องเก่ายังแกะไม่หมดกล่องใหม่มานี่มาอีกสองกล่อง ของเก่ายังเหลืออยู่สี่กล่องไม่แกะ จริงๆบางคนเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ มีของมาทุกวันให้แกะทุกวันเลยแกะจนแบบวันๆเนี่ยคัตเตอร์กลายเป็นแบบจับคล่องเลยอะ คือเพราะว่าอะไรแบบเพราะเราไม่มีความสุข เราไม่มีความสุขในชีวิตประจำวัน เราจึงใช้การช้อปปิ้งเป็นการระบาย สังเกตเวลาผู้หญิงเครียดโมโหงอนแฟนหรือแล้วแต่จะสั่งของจะช้อปปิ้ง นั่นเป็นความสุขโดปามีนที่คุณภาพต่ำ แล้วเราจะต้องสร้างโดปามีนที่ใจฟู โดปามีนใจฟูดังต่อไปนี้ฟังนะ สามีที่มีโดปามีนใจฟูก็คือ เออ ซื้ออะไรที่เข้าบ้าน เออ วันหยุดปิด เอ่อ วันหยุดใหญ่ ลงทุนเซอร์ไพรส์ลูก ไปซื้อชิงช้ามา ชิงช้าเล็กๆ เอ่อ ให้มันในบ้านมีที่ไกว เอ่อ ซื้อชุดน้ำชามาให้ เออ สวยๆ ให้เมียนั่งจิบน้ำชาผลไม้กินกัน ให้เห็นลูกเห็นเมียมีความสุข นั่นคือความสุขในบ้าน ความสุขใจฟู เออ รู้สึกใจฟู รู้สึก เออ วันนี้เปลี่ยนหลอดไฟให้ที่บ้าน แล้วติดแอร์ให้ที่บ้านนอนเย็นสบาย เออ ใจฟู อย่างเงี้ย ไม่ใช่ไปเปย์เมียน้อยแล้วให้ที่บ้านลุกเป็นไฟแบบนั้น ส่วนผู้หญิงเนี่ยแทนที่จะช้อปปิ้งหนักๆ ใช้ของแพงๆ ใช่ไหม ไปเรียนทำอาหาร ไปเรียนทำขนม ไปเรียนอบขนม อะไรที่ไม่เคยทำ แล้วก็ทำขนมที่อร่อย ทำทีรามิสุ ทำเมนูยากๆ ทำคุกกงคุกกี้ แล้วก็ เอ่อ หลังมื้ออาหารก็วางให้ลูกสามีกิน พอลูกสามีกินเสร็จเราก็นั่งมอง อืม ใจฟู อร่อยใช่ไหมล่ะ อืม นะ เนี่ยฉันหัดทำมาแมปๆ อะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรที่แบบ เฮ้ย วันนี้นะล้างครัวซะสะอาดเลยนะ วันนี้นะทำความสะอาดบ้านแบบ เอ่อ อยากแบบเนี้ยบอะ เออ รีดเสื้อผ้าเนี่ย โอ้โฮ กรีบเนี้ยบ แล้วก็จะทำให้ลูก ทำให้สามี ใจฟู ให้รู้สึกว่า เออ มันความสุขโดปามีนใจฟูจะเป็นโดปามีนที่ไม่ใช้เงินเยอะแต่ใช้ใจ เหมือนเราทำอะไรให้ใครสักคนแล้วเพื่อใจอะ ทำด้วยใจนึกออกไหม ความสุขแบบใจฟูเนี่ยเป็นความสุขที่ไม่ได้ใช้ตังค์เยอะเลยนะ แม้กระทั่งคำพูด ไม่ใช่ยอน ไม่ใช่ยกยอปอปั้นนะ ไม่ใช่เสแสร้งนะ คำพูดที่เราพูดแล้วเราให้กับ ทำให้คนอื่นมีกำลังใจอะ อืม ก็ใจฟูแล้ว เออ เพราะฉะนั้นใจครูเนี่ยฟูมากเลย ฟูบางทีเราครูเจอคนที่กำลังท้อ เจอภรรยาหลวงที่กำลังเสียใจเนี่ยนะ ครูก็จะแบบ เออ มีวิธีทำให้เขา เอ่อ เห็นคุณค่าในตัวเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นการให้เขียนประวัติ เอ่อ ให้แก้ปมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอเขารู้สึกว่าตัวเขา เอ่อ เห็นคุณค่าในตัวเอง หรือเขามีพลัง หรือเขามีแรง เหมือนครู ครูส่งพลังให้เขาอะ เออ เขาก็จะบอกว่า โอ้โฮ คุยกับครูแล้วรู้สึกมีกำลังใจ มีพลัง นั่นน่ะ แค่นั้นน่ะ คือสำหรับครูอะ คือใจฟูยิ่งกว่าดูคอนเสิร์ตอีกอะ เออ รู้สึกแบบมีความสุข ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าไปดูคอนเสิร์ตใหญ่ๆอีกอะ เออ นะ เพราะเรารู้สึกว่าเราทำตัวเราให้มีความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นความสุขแบบโดปามีนใจฟูคือความสุขที่เราทำอะไรสักอย่างที่มีประโยชน์ มีประโยชน์ต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนที่เรารัก ถ้ามีประโยชน์ต่อสังคมยิ่งดี เช่นอะไร งานการกุศล โน่นนี่นั่นใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็นความสุขที่มันอยู่ อยู่ในบ้านเราอะ อืม เพราะฉะนั้นผู้ชายแทนที่จะไปมีความสุขกับคนนอกบ้าน ไปเปย์คนนอกบ้าน ซื้ออะไรให้ลูก ทำเป็น เอ่อ ซื้อลูกบาสให้ลูก แล้วก็ไปทำไอ้ตะข่ายสำหรับชูตบาสในบ้าน ให้เห็นลูก เอ่อ เล่นบาสในบ้าน เออ มีความสุข เออ ซื้อโต๊ะปิงปองมาตั้ง อ่ะ แทนที่จะเอาเงิน เงินที่โต๊ะปิงปองพาผู้หญิงไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเป็นหลาย หลายตังค์ ซื้อโต๊ะ โต๊ะปิงปองได้ตัวนึงเลยนะ ซื้อโต๊ะปิงปองในบ้านตีกับลูก อะไรอย่างเงี้ย อืม นึกออกไหม คือเอาเงินที่ไปเปย์ข้างนอกมาใช้ในบ้าน ส่วนผู้หญิงแทนที่จะเอาเงินไปช้อปปิ้ง ของที่มันใช้ส่วนตัวแบบอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูซิว่า เออ ไปซื้ออุปกรณ์ทำอาหาร ไปซื้อไอ้เครื่องหัวปั่น หัว ไอ้หัวตี แล้วก็ทำเมนูแปลกๆ อร่อยๆ แล้วก็ให้ ให้มีรอยยิ้ม ให้มีความสุขในบ้าน ทำเพื่อคนในบ้าน เนี่ยเขาเรียกว่าโดปามีนที่ทำให้เรารู้สึกใจฟู รวมถึงการยกหูหาเพื่อนถามสารทุกข์สุขดิบหาญาติพี่น้องหาแม่หาอะไร แล้วก็ทำให้เขามีความสุข พูดให้เขามีกำลังใจ นั่นก็คือโดปามีนใจฟูนั่นเองค่ะ เวลาในคลิปหมดอีกแล้ว ใครต้องการปรึกษาครูแอดไลน์มาจองเวลาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า หก หนึ่ง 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 นะคะ